สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระราชวงศ์และองคมนตรีเสด็จไปและไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา หกนาฬิกาสี่สิบเก้านาที หม่อมเจ้าศรีสว่างวงศ์ยุคน เสด็จไปทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในการถวายภัตตาหารเช้า ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานถวายแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระพิธรรมพระบรมศพ จากวัดระฆังโฆสิตาราม และวัดสุทัศน์เทพวราราม ทางนี้จะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวารหนึ่งร้อยวัน ในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม และวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงค่ำหม่อมเจ้าศรีสว่างวงศ์ยุคนทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในการพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นพระพิธีธรรมจากวัดบวรนิเวศวิหารและวัดอนงคาราม อภิธรรมคือธรรมะชั้นสูงว่าด้วยจิตเจตสิก รูปและนิพพาน เป็นหนึ่งในสามหมวดคำสอนของพระไตรปิฎกที่อธิบายธรรมะขั้นล้ำลึกที่สุด เรียกว่าพระอภิธรรมปิฎก เปรียบเสมือนรากแก้วของพระพุทธศาสนา ส่วนพระวินัยปิฎกเสมือนลำต้น และพระสุตตันตปิฎกเสมือนกิ่งก้านสาขา ในบรรดาปิฎกทั้งสามนี้ พระอภิธรรมปิฎกเป็นความรู้ระดับสูงและมีความสำคัญที่สุด เรียกว่าปรมัตถธรรม เป็นสภาวธรรมที่มีอยู่จริงตามความเป็นจริง ไม่ใช่สิ่งสมมุติ หากผู้ใดเห็นสัจธรรมของชีวิตตามธรรมชาติด้วยปัญญาญาณแล้ว ย่อมบรรลุถึงพระนิพพาน คือการดับกิเลสหรือการดับทุกข์ได้ เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ ในการถวายภัตตาหารเพลซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถวายแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระพิธรรมพระบรมศพ เป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสและวัดสะเกศรวมแปดรูป ทางนี้คำว่าสัตตมวาร ปนรสมวาร ปัญญาสมวาร และสัตตมวารเป็นคำบาลีสันสกฤตในบริบทของพิธีกรรมศพหมายถึงการทำบุญครบวาระเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ การจัดพิธีบำเพ็ญกุศลในวาระครบเจ็ดวัน สิบห้าวัน ห้าสิบวัน และหนึ่งร้อยวันเป็นการส่งเสริมบุญกุศลแก่ดวงวิญญาณให้ไปสู่สุคติภูมิและแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีของผู้ที่ยังคงอยู่ต่อผู้ล่วงลับ เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสและวัดสะเกศรวมแปดรูปสวดพระอภิธรรมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง องคมนตรีเป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนพระราชดำริและเครือข่ายภาคใต้จังหวัดปัตตานี พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนพระราชดำริกลุ่มโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาและโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมจริยธรรมพื้นที่ภาคใต้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มกราคมนี้พร้อมบรรยายพิเศษในหัวข้อทศวรรษที่สองกับการพัฒนาโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาภาคใต้ที่โรงแรม ซี เอส จังหวัดปัตตานีซึ่งศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้สนับสนุนงบประมาณเพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพและยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาภาคใต้ มุ่งเน้นการพัฒนาผู้บริหารและครูให้มีคุณภาพนักเรียนมีคุณภาพและชุมชนมีคุณธรรมสอดคล้องกับแนวทางการปฏิรูปการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อให้โรงเรียนมีการบริหารจัดการที่ดีและมีบุคลากรที่มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอนรวมทั้งเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาเพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการยกระดับคุณภาพการศึกษาและการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง ภายหลังพิธีเปิดองคมนตรีได้เป็นประธานมอบเกียรติบัตรแก่ผู้เข้าร่วมการอบรมและร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้บริหารโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาและโรงเรียนเครือข่ายด้วย กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ติดตามการดำเนินงานโครงการร้อยใจรักในพระดำริพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา วันนี้พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาไปติดตามการดำเนินงานโครงการร้อยใจรักในพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่โครงการนี้ตั้งอยู่บริเวณชายแดนไทยเมียนมาครอบคลุมพื้นที่สี่หมู่บ้านหลัก ยี่สิบ หมู่บ้านย่อยของตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายเป็นพื้นที่เปราะบางและมีผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงของชาติจากปัญหาการค้าและลำเลียงยาเสพติดข้ามแดน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ทรงเล็งเห็นว่าควรพัฒนาและสร้างโอกาสสร้างทางเลือกในการดำรงชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่ในการประกอบอาชีพสร้างรายได้อย่างสุจริตเพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ จึงมีพระดำริให้จัดตั้งโครงการร้อยใจรักขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ดำเนินงานโดยมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ มีเป้าหมายในการน้อมนำศาสตร์พระราชาด้านการพัฒนาทางเลือกมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างมีส่วนร่วมเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชุมชนสร้างอาชีพทางเลือกที่สุจริตและหลากหลายลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ระยะสั้นและวางรากฐานสู่รายได้ที่มั่นคงในระยะยาว พัฒนาด้านการศึกษาและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมลดความเสี่ยงในการกลับไปค้ายาเสพติดของคนในชุมชนลดจำนวนผู้ติดยาเสพติดเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างสมดุลและยั่งยืน จากนั้นกรมวังผู้ใหญ่มอบผ้าห่มให้แก่ตัวแทนอาสาทำดีโครงการร้อยใจรักที่ผ่านการบำบัดยาเสพติดโดยไม่หวนกลับไปเสพยาเสพติดอีก ในการนี้ได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรในการปฏิบัติงาน ต่อจากนั้นติดตามการดำเนินงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเมืองงามซึ่งได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ในการจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อใช้สำหรับให้บริการตรวจรักษาประชาชนในพื้นที่ปัจจุบันโรงพยาบาลมีความก้าวหน้าในการดำเนินงานเพิ่มขึ้นมากมีห้องตรวจและอุปกรณ์ทางการแพทย์ขั้นพื้นฐานครบถ้วนกรณีมีผู้ป่วยวิกฤตจะนำส่งต่อรักษาไปยังโรงพยาบาลแม่อาย
ตอนนี้ก็คราวที่แล้วมาเห็นแต่เตียงว่างเฉยๆอ่ะไม่มี
ช่วงบ่ายคณะไปเยี่ยมชมแปลงเกษตรของเกษตรกรในพื้นที่โครงการร้อยใจรักบ้านเมืองงามใต้อำเภอแม่อายเป็นแปลงริเริ่มทดสอบการปลูกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของนายสมชาติกุณาเป็นพืชที่มีราคาสูงสามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้หลากหลายชนิดอาทิผงโกโก้ชงดื่มและขนมช็อกโกแลต จากนั้นไปเยี่ยมชมสวนส้มของนายอาเลพาแสนจันทร์ที่บ้านสันงามปลูกส้มสายน้ำผึ้ง สี่พัน กว่าต้นบนพื้นที่ทำกิน สี่สิบ ไร่ร่วมกับการปลูกทุเรียนสร้างรายได้เฉลี่ยต่อปีไม่ต่ำกว่า สองล้านห้าแสน บาท ในการนี้กรมวังผู้ใหญ่ได้ให้ข้อเสนอแนะด้านการประชาสัมพันธ์ส้มโครงการร้อยใจรักให้เป็นที่รู้จัก
ส้มเนี่ยคายน้ำ
ด้วยการสร้างคุณภาพรสชาติให้ได้มาตรฐาน
เพราะตัวเคลือบ สารแยกเนี่ยเมทานอลอย่างเดียวนอนเบอร์คัดเบอร์
ราคาเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภค ซื้อได้ง่ายในทุกฤดูกาลเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้า
ต้นทุนการผลิตในแปลงของของข้างนอกเนี่ยไปศึกษาไปเรียนรู้ในเรื่องของการห้าแสนบาท
ประชาชนและคณะบุคคลจากจังหวัดต่างๆเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่องในวันหยุดสุดสัปดาห์ ตลอดทั้งวันมีประชาชนตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุจากจังหวัดต่างๆทยอยเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังอาทิประชาชนจากจังหวัดยะลายโสธรสุรินทร์พิจิตรและแพร่ ทั้งยังมีคณะบุคคลต่างๆอาทิร้านสหกรณ์โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชจำกัด สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติและศิษย์เก่าบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตรุ่นที่ สิบเก้า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีสำนักพระราชวังและเจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆรวมถึงจิตอาสาร่วมกันอำนวยความสะดวกเช่นการให้คำแนะนำการเดินทางอาหารและเครื่องดื่มการยืมคืนเครื่องแต่งกายการรักษาพยาบาลและการรักษาความปลอดภัย ทั้งนี้ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำนักพระราชวังแจ้งการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาจุดคัดกรองในอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลานปิดเวลา สิบสามนาฬิกาเนื่องจากมีพิธีพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ